อ๋อ ทำไมจอมืดแล้วทีนี้ อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Spider-Man นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะมีแมลงห้อยๆอยู่นะครับ และนี่ก็คือ ลุงเบนใช่ไหม แล้วก็เพื่อนของเขานะแล้วก็ เอ็ม เจ รูปที่เห็นนะครับ แล้วนั่นคือใครนะฮะ ป้าเหรอไม่ใช่ มาถึงที่โต๊ะทำงานโอ้โห วาดเก่งนะเนี่ย นี่มันเครื่องมือปล่อยสไปเดอร์นี่นะ ขอบอกก่อนนะฮะว่าผู้ที่เข้ามาดู Spider-Man นะครับท่านจะได้รับชม Spider-Man เวอร์ชั่นภาคนรกนะฮะ โอ้โหโน้ตบุ๊กแบบว่าสมบุกสมบันมากแต่แบบ render ตลอดเวลา นี่ วิลสกอร์เปียนคิง นี่ก็คือเป้าหมายของ Spider-Man นะฮะ ไลโนออแลมเปดนะฮะ เอ้ยนอนอยู่เออง่วง โอ้ โห
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
มีโจร location เอ่อ ขอนแก่น <laughs> โอ้โหแม่เจ้า อืมเหม็นเออเสื้อไม่ซัก โอ้โหตัวปล่อยใยนะฮะ โอ้โห ใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดลัดติ้ว <laughs> แม่เจ้าย้อย โอ้โหแม่เจ้ามี system load ด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นชุดที่ได้มาจาก พี่คนนั้นหรือเปล่าไอรอนแมนเนี่ย
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower. All units stand by. Warrant is en route.
Stand by Stand by ตำรวจ Stand by เอาละนะฮะการผจญภัยของเราเริ่มขึ้นแล้ว เราจะโลดแล่นไปกับสายใย โคเด โอ้โหเป็นไงล่ะฮะ สุดยอด การห้อยอย่างนี้เราก็ต้อง กด อาร์ สอง นะครับ กดค้างนะฮะเดี๋ยวมันก็จะไปหาที่ฉุงๆเองนะฮะแล้วก็ speed เหรออ๋อกด A นะฮะ เชิบ
Captain Watanabe.
นี่ ฮะเป็น speed speed
Did you take him down yet?
No,
ไม่ speed
we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
อ๋อเป็นอย่างนี้ speed พุ่งไปหน่อยโอ้
Mind if I join in on the fun?
โหนี่ฮะกด
You know how his lawyers are.
A นะ
This one needs to go by the book.
แล้วก็กด อาร์ ทูโอ้โอ้ไม่ใช่ กระโดด
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
อื มโอ้สไปเดอร์แมนภาคนรกไม่มีการพากตามเสียง
Really want to help?
ครับเพราะว่า
Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ กระโดด โอ
You got it.
้
Almost there.
นี่เธอคือใครอะมิโกะเหรอ เว็บซิปได้เลยปาบปาบปาบ ปาบ เออ คืออะไร Return to mission อ๋อเราต้องไปตาม target นั้นนะฮะ เออไม่มีต้นไม้ห้อยสูงๆเลย เจอตึกแล้ว เออเป็นไงเราเพื่อนๆสุดยอด เออ เออ โอ้โหเราต้องปรับโฟกัสเองปรับเป้าเองนะฮะ เพื่อให้
Uh, hello?
Parker, where are you?
เราไปตาม เส้นเส้นทางนั้นได้นะฮะ
We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Uh, yes.
โอ
Sorry, yes.
้
I'm dealing with a personal issue.
อือหื อ
I'll be in soon, promise. Ugh. Better wrap this up quick than get to my real job.
พุ่งไป พุ่งไป พุ่งไปพุ่งไป แล้วก็ห้อยอีกทีโอ้สุดยอดนะฮะ มันมาก ขอบอกเลยว่า ตอนนี้เกมตัวนี้ราคา อยู่ที่เกือบสองพัน
Looks like you already called in the cavalry.
นะครับ โอ้นั่นไงจุดเกิดเหตุนะฮะเหลืออีกสองร้อยเมตร อือหือดูท่าเขานะฮะผมเป็นคนที่ชอบดูสไปเดอร์แมนอยู่นะครับแต่ดูไม่เคยจบหลับตลอด เดี๋ยวเราจะกระโดดทิ้งตัวลงไปเลยนะฮะ โอ้โหถึงเป้าหมายแล้ว cutscene โอ้ยตำรวจโดนลุมยิงโอ้โหผู้ก่อการร้ายยิงกันใหญ่เลย โอ้ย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 ยังบ่ได้กินข้าวเลยโอ้ยระวังระวังซกเหล็กแตกระวังระวังโอ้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 ผู้ก่อการร้ายหยุดก่อนนะ
Bring in the hammer.
โอเคเราควบคุมตรงนี้แล้ว อยู่ในมือของเราแล้ว แก บังอาจทำซกเล็กเราแตก แล้วหนีไปที่ไหนแล้วโอ้ มาแล้วฮะ รถที่จะมาเอาน้ำมันให้เกิดระเบิดแล้วทำให้ตำรวจไม่กล้าเข้าไปนะตำรวจก็กลัวเหมือนกันว่าจะกลับไปกินซกเล็กไม่ได้ <laughs> เออ เออ อ้าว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 ไม่รู้ตัวเลยไอ้หนูไอ้โมฮอคเป็นไงเล่า
Morning, guys! Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
Y แฟบปล่อย X ไฟไฟไฟแวกปล่อย ยังไง A ปุก B ปุก B สิ โอ้โอโดนต่อย โอ้โห ฟาบปาก ฟาบ
Gotta warn you,
ปาก
I'm feeling punchy today.
ตรงนั้นมีเว้ย มี เว้ย
Next customer.
โอ้โหโดนต่อย ทุบมันเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแกไม่รู้จักซะแล้ว
This doesn't look good.
อ้าวมีมาเพิ่มอีกแล้วสุดโหด โอ้โห B หรือ L หรืออะไร L dot slash B งง
Somebody just shoot him!
R B โอ้โห R B เออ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  ไฟไหม้ไฟไหม้ตูด เอาไปกินหนู เบอร์ยังไงเรา
Fisk has a lot of guys on his payroll.
เขาไม่มี เบอร์ X เอาไปเลยน้องเอาไปเลยน้อง โอ้ยโดนซะแล้วโอ้โห
Spider-Man, what's your status?
Almost done here. You?
We're about to go in.
ต่อยดิครับต่อยดิครับ
Be there soon.
ต่อยต่อยต่อย ต่อย
Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on.
อือหือต่อยต่อยเอาพี่โบโอ้ยโดนซะแล้ว ต่อยต่อยต่อยโอ้เป็นสไปเดอร์แมนที่เจ็บตัวบ่อยมาก
Okay, Yuri, all done. What's happening?
เฮ้อ ยังเกิดอีกจุดหนึ่งนะฮะถัดไป
Yuri? Yuri!
อะไรนะแกเรียกใคร เราก็จะแขวน
I knew Fisk wouldn't go quietly.
ใหญ่ ฉันมีเรื่องต้องจัดการกับแกใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ชึบ มาถึงเกมก็จัดให้โหดเลยไม่มี training ให้เลยเหรอ โบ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 พุ่งสวาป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  มาที่ห้างฟิสนะ เซเว่นอีเลฟเว่นของเขาหรือเปล่า โอ้มีการยิงกันใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แกมาปล้นหรือเปล่าเนี่ย
Get more backup. And lock down the airspace.
Yuri, you okay?
โอ้น้องทรงผม น้องบังตาข้าง
He makes it out of that building, we're gonna lose him.
หนึ่งน้องมองเห็นชัดเหรอ
I'm gonna go, uh...
นี่ข้างในมีอาหารอร่อยนะลองเข้าไปดูสิ
Do your thing.
จัดการได้เลย
Today's the day, Willie.
แฟบ อย่าบอกนะ
Heads up.
เออเบ๊
Hey, where you going?
อือหือ
Ken!
เข้ามาใน ดงเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
I'll clear a path. Follow me. Get out of here, Spider-Man. We got this.
อาร์ ที ไม่จะโว้ย บุ๊บพูบ ขว้างแต่มันโบ เอ ยังไง
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
โบโบ
Oh, thanks for the confidence boost, guys.
โบโบ โบ นะฮะ ใครอีกโบ
I guess this is what they call a hostile workplace.
ต่อยซะเลย โอ้ยโอ้ยโดนต่อยโอ้ยโดนปืนยิงนะ โบ อย่ายิงค่อย โอ้ย โฟกัส the bar full แล้วยังไงล่ะครับ โบ เออเป็นไงเราโอ้ มาทางนี้น้องเบอร์ อ่ะใครยิงตูด ฮิวได้ด้วย ขอฮิวก่อนได้ไหม
Gotta take those shooters out.
โบโบ โบ ต่อยอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง โอ้โหโดนต่อย โอ้โหโอ้โดนต่อย ต่อยต่อยเอาสิ
I think that's all of them.
เป็นไงเรา ไปที่ไหนต่อเนี่ย
Come on, come on!
มาเลยตำรวจยึดที่ต่อไปแล้ว
They shut the elevators down!
กดลิกดลิ
Take the stairs!
ไปดูทางโน้นสิ อ่าสรุป สไปเดอร์แมนต้อง
I prefer a more direct approach.
ขึ้นทางนี้แทน โอ้โหมีแรงเปิดลิฟต์ได้แม่เจ้าเว้ย ยังไงต่อ
Spider-Man, status.
อ๋อ
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevator.
ไต่ขึ้นไป โอ้โหไม่ต้อง พึ่งลิฟต์เลย
Our choppers are taking fire. Looks like Fisk has armed men on every floor.
เปิดเข้าไป
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
โอ้โห
I have to find him and end this.
Not yet. We just picked up chatter.
ไต่ขึ้นไป
They're wiping all their data servers.
อือ โคตรมันนะฮะโคตร
We need that evidence if we want to put him away for good.
มัน โอ้โห แล้วยังไง ต่อ
Okay, server room it is.
ไปทางนี้ ที่แคบๆรู้สึกไม่ ค่อยชอบเลยเหมือนจะ
Call from May.
เจอผีช่องแอร์
Better answer. Uh, hi, Aunt May.
What is all that noise?
<laughs> โอ้โห ยังไงต่อ
Watching a superhero movie. What's up?
แฟบ ต่อยแม่งเลย
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
ไอเวนไอ เวนไอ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 
Totally.
เวนไอเวน
Uh, listen, I gotta go.
นี่แน่
Well, okay.
โบนี่แน
Love you too.
่ กดยังไงอ่ะ
Hold him so he can't jump around.
อุ้ย <laughs> เยอะจัด บี วาย ยังไง บี วาย enemy to finish บี วาย งี้เหรอ ถ้าเตะอย่างนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้เหรอ ต่อยแม่งเลย โอ้โหเยอะจัด ไหวไหมเนี่ย ไม่ย้อยเยอะจัด เออ เออ เยอะจัด แน่จริงมาทางนี้ดิครับ โถเอ้ย เอาอันนี้ไปกิน เออเอานี้ไปกิน มีอีกไหมอ้าวหมดแล้ว ไปทางนู้นต่อ ตรงนี้มีเม็ดหนึ่ง เอา ปาแม่งเลย นี่แน่ โอ้โห
How exactly do you think this ends well for you?
โบ อือหือ โอ้โห กด บี วาย ซัดไปทีเดียว
Gotta find that server room before there's no evidence left.
แล้วยังไง Main Event ขึ้นไปเหรอครับ ฟึบ
Oh, if I go in this way, they'll destroy all the evidence.
ขึ้นไปบนนู้นอีกเหรอ R to enemy
I should look for a sneaky way in.
อ๋อสแกนได้ นะฮะอ๋อ ด้านใน
There we go.
งั้นก็ต้องเข้าทางนี้สิจ๊ะ
Huh, it's like my own private ventrance.
โอ้โห
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
เป็นเกมที่แบบว่ามีการเคลื่อนไหว รวดเร็วนะครับ ถ้าคนเล่นเร็ว
Hurry up. Boss wants everything erased.
แต่สำหรับผม น่าจะช้า
Can't make it delete any faster.
เอือ
They're so cute when they're oblivious.
อ๋อ
Halfway there.
ดึงมาห้อย ต่อยได้
Need another minute or two. You think the cops know where we are?
ไปทางนู้นสิ
Don't worry about out there.
งง
Worry about in here.
เอ อ ติดอยู่ตรงนี้แล้วไม่จะมีคนมาออกไหมเนี่ย หิวข้าว เออ
Is this tech support? I forgot my password.
สไปเดอร์แมน โอ้
Tickets hold him back.
เบอร์ฮะ
And I thought the I T guys at my last job were rude.
เบอ ร์ ยังไง ยังไง ยังไงเรา โบ ยังไงตรงนี้มีอะไร เราจะต้องเล่นคอม ตรงนี้เลยนะครับ
See just how good their security is. Aw, you guys forgot the latest kernel patch.
เอา แฟลชไดรฟ์ทิม ดูดข้อมูลดูดโป้นะ
Hiding in the server.
เฮ้ยแกจะมาดูโป้ของฉันเหรอ
Coward.
ฉันไม่ให้หรอก
Even for you.
ฉัน มี password พิเศษ
Says the guy frantically erasing his search history.
After all these years, you're still just an ignorant child.
แกไม่มีทางหนีการเจาะ ระบบของฉันได้หรอก เออ โป้ของ ฉันมันเด็ดนะแกดูไม่ได้หรอก
True, but that's part of my charm, isn't it?
นี่เป็นไงล่ะ อ้าว
Damn you.
ไอ้ไป เร็ว
Keep that door down now!
ปิดตู้เดี๋ยวนี้ ยังไงล่ะทีนี้ กดอะไรวะเนี่ย Hold Air Lunch
Get past him. Destroy everything! Look around you. I did this. What have you ever
แบม
mattered?
แบ ม
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
มี เยอะมีเยอะน้อง พี่มีเยอะ เออ
Without me, the scum I kept in check will run rampant, and it'll be your fault.
เอาไปเลย
Been a long, tough road, Fisk. Almost sad to see it end.
Mere prey.
โอ้โห
Get ready for the main event.
โบ X Y Ho โบ X Y Ho เหรอ อือหือ ทางโผล่ไปข้างบนใช่ไหม
Yuri, an explosion just...
I saw it. Fisk could have the whole place wired.
กันไปกันเลย
I'm sending in a bomb unit.
I'll make sure no one gets in their way.
ว้ากแม่งมา
Kill him or the boss will kill us!
บอสบอยฆ่ามัน
I'm in an ass-kicking mood. You like the fireworks? We got more where that came from.
อย่าตามมาไอ้บ้าไม่มีถังขยะให้ขว้าง โบไงเรา โบเป็นไงเรา <laughs> เราชอบถังขยะ มีถังขยะอีกไหมเนี่ยบริษัทนี้มันสะอาดเกินไป เอาวิ่งไปทางนู้นแล้วใช่ไหมโอเคถังขยะอยู่ตรงนี้ โบ
I think that's all of them.
เรียบร้อยเราจะขึ้นไปข้างบนต่อ
Clear. Move up!
Clear move up
Hey guys, I guess bombs are part of Willie's getaway plan?
มีแผนไหม Get bomb ไป
Sounds like they're trapped.
You go after them.
เหมือนจะเป็นกับดัก
We'll look for the bombs.
คุณไปจัดการกับบอลนะเดี๋ยวเราจะเลื่อยเปื่อย ไปหาซื้อข้าวกิน
People trapped by the last explosion. Everyone clear out! Evacuate the building!
ยังไง โอ้โหกูดึงไกลเกิน
I'll find them.
ยังไงต่อ
Spider-Man! We can't move! We're pinned down!
เออเราไปไม่ได้โอ้โห ถ้าทับขนาดนี้นี่เกือบตายแล้วครับเนี่ย
I'll look. When you're free, get out fast. If you can walk, help the injured. You got it?
ทำไมใส่หมวกเหมือนกันล่ะไอ้หนูสุดสูตรก็เหมือนกัน โอ้กด X นะฮะกด X เพิ่งรู้ว่าปุ่มนี้แม่งเป็น X จอยผมแม่งเป็นภาษาอียิปต์ <laughs> กูจะบ้าตาย กดปุ่ม A B โอ้โหกด X ใช่ไหม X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  ต้องจำไว้นะฮะนี่ปุ่ม X เออเออขี้แตกแล้วโอ้ย โอ้ยขี้แตกเออ เออ thank you จ้ะ ไป โกต่อ
Okay, Willie. Coming your way.
Spider-Man, it's Yuri.
How we doing, Captain?
เออ
Could be better. Our choppers took a beating. We just had to ground our last one.
ปีนขึ้นบนเหรอ
If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
โอเค ขึ้นไปตามผี ช่องแอร์นะครับน่ากลัวมาก
And no one to chase him if he flies away.
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
Because he probably was.
เจอใครอีกไหม
Damn.
โอ้โหคนบาดเจ็บ เพียบเลยนะฮะ
Yuri, get E M Ts up here, fast!
โอ้โห เราจะต้องออกไปเจอมันใช่ไหมเนี่ย
We're trying.
แฟบ โอ้โหพี่บาซูเกอร์
Uh-oh.
บาซูเกอร์ โอ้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 
This is gonna hurt.
ต่อยแม่งเลยเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
What are you doing that?
เบ๊ะเบ๊ะ
That's enough out of you.
โอ้โหบานแบะเลย
More rockets? A little excessive, don't you think?
เบอร์เป็นไงเล่า
What? Is it National Rocket Day or something?
โอ้ย rocket launcher อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ตรงไหนเนี่ย อืม เป็นไงเล่า โบ โฟกัสอะไรได้ไหมเนี่ย เพิ่มพลังได้นิดหน่อย เบะ
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
แอล ที to park คืออะไรวะ ไปเลยน้อง
Settle down. I've got enough for everybody.
โบ โอ้โหโอ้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 พลาดเลย เออ เป็นไง เรา
Okay, room is clear. Bomb squad must be somewhere ahead.
เจ็บ ตัวเจ็บตัว
Hope they're okay.
เพิ่มพลังได้นิดหน่อยนะฮะ มีใครมาอีกไหมหรือขยะมีใบเดียว นี่คงเป็นห้องหัวหน้านะฮะ ประตูแดงเชียว
You guys all right?
ไอ้พวกแกมันแปลกๆนะเนี่ย
I think I'm it.
โผล่มาตรงนี้ได้ไง
Lead the way. We'll be right behind you. Heads up, boss.
เรามีเซนส์เสียใจด้วยไอ้หนู ปืนของแก เออปาหัวเหม่งแม่งเลย อ๋อ ตัวอะไรวะเนี่ย A to continue Y B B slash X O O
So you guys were in bed with Fisk all along?
โบโบเบะ
Oh no, I'll never get that image out of my head. So your plan didn't work.
โบโบโบ
On to plan B, getting kicked in the face.
นี่แน่ แกไม่รู้จักแล้วว่าถังขยะนั้นมีค่าขนาดไหน มีถังขยะอีกไหม อ๋อ นั่นไง แบะ เออ เรียบร้อยไอ้หนู ยังไงต่อประตูแดงต่อใช่ไหม
Hey, Yuri. Looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willie's last line of defense.
จู ริวัตนา เบ
I'm right outside his office.
อีเบ
Take him down, now.
With pleasure.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ <laughs> สวัสดีครับ เออรอ checkpoint